ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคลองเบิ่งน้ำครับพี่น้อง มาเบิ่งคลองอยู่หลังร้านนะครับ อยู่หลังร้านที่นอนแพรวพราวเลยพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับนี่ ว่าสิมาหาหม่องตกปลาพี่น้อง หม่องปลาสิกินเบ็ดบ่ครับ อันนี้นาผู้ใหญ่บ้านก็เกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง ไถหดไปแล้วครับ อันนี้อ้อยเพิ่นก็ตัดไป ตัดไปเกือบเบิด อันนี้ก็น่าจะเป็นจ่งไว้แต่เฮ็ดพันธุ์แหละครับพี่น้อง ผมหาหม่องลงก่อน ผมจอบเบิ่งว่า ผมว่าอีหยังบ่อนพี่น้อง แม่นปลาเลย ตัวคนวรนุชน้อยเนาะ เป็นบ่อนแห้งๆแหม พุ้นพี่น้อง บ่อนอยู่ไผ่อยู่พุ้นครับ อยู่หม่องโค้งน้ำพุ้นพี่น้อง ย่างมาแล้วสิหนีหาย เอ้า ไปไสล่ะ มันคือทรงอัน เห็นทรงขึ้นไปแล้วมั้งครับนี่ นี่ว่าหั่นบ่อนอยู่วางโค้งนี่พี่น้อง นี่ครับ แม่นบ่ล่ะ มันนี่ มันปลาแล้วแม่นหยัง ผมคือบ่แน่ใจปานใด พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ มาเบิ่งบรรยากาศที่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วครับ เกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วก็ไถหดไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่าข้าวดีดหลายครับ ยังบ่ได้เฮ็ดนาง่ายดอก ป่าอ้อยก็ อันนี้ก็สิเป็นอ้อยไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งข้างหน้าครับ อันก็สิเป็นอ้อยที่ว่าเขาเจ้าผู้เพิ่นตัดไปเลยพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำใส่เลยครับ บ่ลงต่อแล้วล่ะครับนี่ ไปพี่น้อง บ่ได้พาพี่น้องมาหาย่างเลาะเล่นอยู่คลองอยู่นาโดนล่ะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย หม่องตกปลา หม่องใส่เบ็ดผมนี่แหละพี่น้อง เบิ่งทรงนี่ แต่ว่าช่วงนี้บ่มีเขียดนะครับ แห้งแล้งปานนี้พี่น้อง บ่มีเขียดเลย มาย่างเลาะเบิ่งเนี่ย เมื่อคืนมาเลาะเบิ่งนะครับ บ่มีเขียด พุ้นล่ะ หนูก็สิลงคลองพุ้นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นาก็เดี๋ยว อยู่ป่าอ้อยก็แห้งเบิดแล้วครับ อยู่ข้างคลองนี่แหละหนู นี่หม่องลงไปพี่น้อง นี่หม่องหนึ่งครับนี่ เอาอันเหยื่อลอยมาใส่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มาหาย่างเลาะหม่องใส่เบ็ดก็ อยู่ต่อหน้ายังบ่อนแหละพี่น้อง มันปลาหรือคนตัววรนุชบุ ตัวอีหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้อง บ่อน เบิ่งบ่ทันครับเมื่อกี้ เอาเหยื่อลอยมาใส่แท้นี่ เอาเหยื่อลอยมาใส่ล่อปลาค่อพี่น้อง อันข้างหลังไปว่าสิไปทีแรก อันย่างขึ้นมาบ่ได้ยินเสียงเพิ่นสูบน้ำพอดีพี่น้อง เลยก็เลยบ่ไปครับ ย้านไปว่าถ่ายเครื่องถ่ายนี่เพิ่นลง นี่พี่น้องมาหาย่างเบิ่ง เดี๋ยวแถวๆนี้ลงบ่ได้ดอกครับพี่น้อง ฮกปานนี้ครับ ผมบ่กล้าเสี่ยงดอก ย้านคนเหลือมคนหลาม ย้านคนเห่า เอาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้อง ฮกปานนี้ก็บ่ค่อยกล้าลงปานใดนะครับ ให้ผมลงผมบ่ลงเลยเด้อนี่ เลาะเอาบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นเขาเจ้าเฮ็ดนาแหละครับพี่น้อง เป็นนาอีกเจ้าหนึ่ง เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางนี้จักหน่อยก่อน พอดี อัน มาหาย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงอาจสิเอาอันเบ็ดไม้ไผ่มาลองตกปลาเบิ่งครับ เพราะว่าอากาศบ่ค่อยจะหนาวแล้วพี่น้อง ปลาก็น่าสิกินเหยื่ออยู่ดอกครับ บ่คันหน้าหนาว ผมคิดว่าบ่กินแล้วล่ะ นี่ล่ะบรรยากาศตอนนี้ โอ้ ฮกปานนี้ก็ลงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ฮกโพด ฮกโพดครับ โอ้ ปะพุ่นแหม อันข้าวเขาเจ้าเฮ็ดพี่น้อง คืองามแท้พุ้นน่ะ เขียวดีครับพุ้น โอ้ ฝั่งฟากคลองพุ้นพี่น้อง ทุ่งใหญ่นะครับนี่ โอ้ มีคนอยู่ก็บ่ถ่ายเพิ่นดีกว่าพี่น้อง โอ้ นี่แหม เขาเจ้าสูบน้ำมาจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ปลาค่อก็น่าสิขึ้นมาเลยครับ ผมว่านี่ ลักษณะสิปลาค่อขึ้นมาแท้ๆนี่พี่น้อง บ่ยังบ่ยังนะครับ มาไต่ปลายามมื้อคืนนี่ ว้าย บ่มีผิดแล้วพี่น้อง บ่มีผิดหวังแล้วครับนี่ ได้แต่แท้นี่คุณ ใกล้สาพร้อมอีก โอ้ สะออนข้าวเขาเจ้าแท้ ฝั่งพุ้นแหม พุ้นนะครับ ข้าวเขียวดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้อง ความสุขเล็กๆ หลังปิดร้านครับพี่น้อง ปิดร้านก็มาหาย่างเลาะ เบิ่งน้ำลง มีปลาซ้อบ่ โอ้ ดีสิ ผมว่าบ่มีพลาดแล้วพี่น้อง ปลาค่อสิมาซ้อ แต่กินปลาน้อย โอ้ย มันนก โอ้ น้ำไหลมาจากพี้ครับ แสดงว่าเขาเจ้าสูบน้ำใส่สาละมั้งครับนี่ ไปพี่น้อง เริ่มค่ำแล้วครับ เดี๋ยวสิย่างกลับบ่ฮอดร้านแล้วสิมืดก่อน โอ้ย ปลาหยังพวกบ่อนคักแท้เนาะ โอ้ ฝั่งพุ้นแหม โอ้ สวนเขาเจ้า มาย่างเก็บบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยครับ พอดีก็ย่างมาออกกำลังกายนะครับ ย่างมาสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะครับนี่ นี่ไผ่หนึ่งพี่น้อง ปลาเลยอย่างน้อยเนาะ โอ้ย เสียดายฮุกเนาะพี่น้อง ข้างคลองฮุกบ่ครับ เดี๋ยวคลองน้ำบ่แห้งจักเทื่อก็สิปลาค่อมันสิบักเป็นโลบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผมว่า ปลาค่อนี่ตัวละเป็นโลนี่บ่พลาดครับ น้ำบ่แห้ง เดี๋ยวๆ ผมพี่น้อง ผมปวดแขน เดี๋ยวผมสลับแขนจักหน่อยก่อน พี่น้องเก็บบรรยากาศครับ มาเบิ่งว่าตอนข้าวเขียวเป็นจั่งใดแหน่ ตอนข้าวออกฮวงเป็นจั่งใดแหน่ เกี่ยวข้าวเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง ตอนที่ว่าไถหดไว้เป็นจั่งใดแหน่ครับ มาเก็บบรรยากาศ ชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ฟินนี่ครับ นี่แหละ หาย่างเล่นนำมื้อนี้แหละพี่น้อง สบายตาสบายใจดีครับ แต่ว่าช่วงบ่ายๆอย่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆนี่เป็นลมแดดเลยครับ อากาศร้อนโพด โอ้ย อากาศช่วงนี้ร้อนคักร้อนแน่ หาหม่องลงพี่น้อง หาหม่องลงอีกก่อน ลงบ่ได้ อ่ะ ไปพี่น้อง ไปเฮา ค่ำนะครับ เดี๋ยวสิบ่ฮอดร้าน เดี๋ยวสิมืดก่อน พี่น้อง ขอสลับมือแป๊บนึงนะครับ พอดีผมถือขวดน้ำมานะพี่น้อง บ่ถือขวดน้ำมาได้บ่ได้เลยครับ โอ้ แห้ง นี่แหละ ผมบอกกับอันผู้ใหญ่บ้านเนาะ ถ้าได้เฮ็ดนาเนี่ย ได้สูบน้ำใส่นาเนี่ย สิมาเลาะเบิ่งปลา สิว่าหยังบ่ เพิ่นว่ามาโลดว่าซั่น บ่หยังดอก เพิ่นบ่หวงดอกครับ ว่าแต่เฮามาใส่เบ็ดเพิ่นพี่น้อง ว่าแต่บ่มาน็อกมาช็อตเอาครับ มาจับมานี่เพิ่นบ่ว่าหยังดอก เฮาก็บ่ได้จับหลายตัวปานนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศนำกันครับ ย่างไปฮอดร้านก็สิมืดพอดีแล้วครับ นี่ก็สิประมาณ 6 โมงกว่าแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าก็หว่างต้นเดือนมกราก็ถ้าเป็นบ้านนี้ก็มืดแล้วล่ะครับนี่ อันนี้ก็สิเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะครับ เดี๋ยวหยุดให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวสิเวียนหัว ก็คือสิย่างอย่างเดียวแท้สิเวียนหัว นี่พี่น้อง บรรยากาศที่ว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ ลับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง กับบรรยากาศก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ มาย่างเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศนำกันครับนี่ นี่โดยเฉพาะมุมนี่ผมมักดีพี่น้อง สบายตาดีครับ มีทั้งข้าว มีทั้งกล้วย มีทั้งกอไผ่พี่น้อง สบายตามากเลยครับ โอ้ สาตรงนี้ ศูนย์รวมปลาค่อใหญ่เลยล่ะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าสานี่ลึกปานใดนี่ครับ ผมว่ามีแต่บักใหญ่ๆแหละพี่น้อง โอ้ล่ะครับ นาเพิ่นเฮ็ดนาเที่ยวนาเวลาที่มันได้มาจับปลาอยู่แล้วครับนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งดินครับ เบิ่งแห้งแล้งขนาด พี่น้องก็เบิ่งเอาครับนี่ นั่น ว่าแต่ผมอัดคลิปกับเสียงเพลงขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ คุณเสียงเพลงเอ้ย ตอนบ่อัดคลิปก็บ่เปิดมาเนาะ ไปพี่น้องไป ย่างไปเรื่อยๆกันครับนี่ ผมมักเบิ่งฟ้า ขอบฟ้า เวลามันพระอาทิตย์ตกดินน่ะพี่น้อง ผมว่ามันงามดีครับ สบายตาสบายใจครับ เบิ่งผ่อนคลายดีเนาะ พี่น้องก็จะฟ้าวปวดหัวเด้อ นี่ผมย่าง เดี๋ยวผมย่างหนีเสียงเพลงก่อน เดี๋ยวจะเปิดอีกหมู่บ้านหนึ่งพุ้นล่ะครับ อยู่ไกลเติบอยู่ดอก แต่ว่าก็เสียงมาครับ แต่จะเปิดเสียงตามสายแหละครับ เห็นเบิ่งทรง โอ้ย คุณเสียงเพลง คุณเสียงเพลง ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่ง ไปย่างเลาะดีบ่ เขาเจ้าสิว่าบ่ อันนาตรงพุ่นผมบ่ฮู้จักเพิ่นนะครับ บ่ไปดีกว่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้าเขาเจ้าว่าครับ ลงก็หวง ลงก็บ่ได้หวงเด้พี่น้อง อันนั้นก็เป็นวัดทรายทองครับพี่น้อง วัดทรายทองวัฒนาครับ เป็นนกกระแตไต่แวดเตือนผม มาพี่น้องเด้อครับเด้อ มาเดินกินลมชมวิว สูดบรรยากาศบริสุทธิ์นำกันนะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนานี่นะครับ อยู่กลางทุ่งนาหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง อยู่หลังที่นอนแพรวพราว บ้าน ร้านที่นอนแพรวพราวนี่แหละครับพี่น้อง เฮ้ย เว้าลิ้นพันกัน ควายหนูเก่าครับ ไปเบิดแล้วล่ะ คุณหนูก็ได้ เขาลงข้างคลองเบิดแล้วล่ะ เพิ่นส่งก็สิ เพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดนาก็สิเป็นพฤษภาพุ้นละมั้งพี่น้อง เพิ่นว่าถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าข้าวดีดหลายคักโพด ผมว่าผมทิ้งไว้ก่อนว่าซั่น แต่ว่าไถหนให้ข้าวดีดตายก่อนครับ พุ้นละ ช่วงที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาพี่น้อง สิมาออกมาไต่กบให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ สูบน้ำใส่ใหม่ๆจังซี่เว้ยพี่น้องเอ้ย กบฮ้องเต็มทุ่งนาเลยล่ะครับนี่ เอา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกรอบนะครับ เดี๋ยวสิย่างหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องสิวินหัว นี่ก็เป็นโรงเรียนทุ่งไชยวิทยาครับ โรงเรียนของลูกสาว อันนี้เป็นหอประชุมใหม่ครับ อยู่หน้าพี่น้อง ข้างหลังนั่นน่ะจะเป็นบ้านแล้วพี่น้อง ข้างหลังครับ ข้างหลังบ้าน อันน่ะเป็นบ้านเจ้าของนาเขาหรือเปล่าเด้อพี่น้อง หรือเป็นเถียงนาเขาเจ้าก็บ่แน่ใจเด้อครับเด้อ แต่มื้อเช้าไปส่งมีหมอกๆ เด้อพี่น้อง มีหมอกเสยครับ เอ้า อากาศก็เป็นเช้าๆ ช่วงเช้าๆ นี่คือหนาวเด้อพี่น้อง ช่วงสายๆ มานี่ฮ้อนเปรี้ยงเลย ก็แดดเปรี้ยงแบบ โอ้โห เดินผ่าแดดนี่แทบสิเป็นลมเลยนะครับ มื้อนี้ก็ไปซื้อส้มตำแม่เป้มาพี่น้อง ว่าสิแทกว่าสิถ่ายลงครับ เอาไปหิวข้าวแฮงโพด ตั้งพาพี่แพรพี่พามาสอบวิชาหนึ่งครับ แล้วพาโกโก้ไปฉีดวัคซีนครับ กลับมาหิวข้าวแฮง ซื้อไก่น่องมาสองน่อง ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อครับ ไปซื้อส้มตำแม่เป้มันก็โซ่ยเลยพี่น้อง ว่าสิถ่ายเบิ่งว่าสิกินโชว์เอาไปมา โอ้ บ่ไหวครับ หิวข้าวแฮง กินครับ อิ่มเลยล่ะพี่น้องผู้เดียว <laughs> ลุกแทบบ่ขึ้นครับ <laughs> อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกหญ้าจักหน่อย หญ้าอีหยังวะนี่ หญ้าสีขาวๆ นี่ครับนี่ ไปพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวสิมืดก่อน เดี๋ยวสิบ่เห็นหุง บ่เห็นทาง โอ้ ช่วงนี้ยอดวิวก็น้อยหน่อยเลยพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่ายูทูบเขาปิดกั้นผมหรือเปล่าเด้อพี่น้อง ยอดวิวน้อย น้อยมากเลยครับ เอ้ย หรือว่าผมเฮ็ดคลิปบ่ดี ผมก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อนึงเนี่ยผมก็เข้าไปเบิ่งพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งเยอะมากนะครับ เข้าไปผู้ใด ของผู้ใดผมจะกดถูกใจแล้วตอบ แล้วก็คอมเมนต์ให้ตลอดพี่น้อง เบิ่งให้จบทุกอันทุกคลิปเด้อครับ พี่น้องลงจักเวลาเท่าใดผมลง ผมเบิ่งให้จบเบิดนะครับ แต่ว่ายอดวิวผมคือน้อยหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเป็นจั่งใด ผมเฮ็ดอิหยังผิดหรือเปล่า บ่แน่ใจครับ ยอดวิวน้อยจนเมื่อยจนท้อเลยพี่น้อง โอ้ ทีแรกว่าสิเซาเฮ็ดบ่น้อยเนาะ แต่ก็เฮ็ดมาฮอดขนาดนี้นะครับ ลองดันไปอีกจักหน่อยก่อน ยอดวิวก็น้อยหน่อยพี่น้อง ยอดวิวบ่ถึง 50 นี่หลายอันมากเลยครับนี่ หลายคลิปมากเลยครับ โอ้ย ผมละเมื่อย ขอพยายามพี่น้อง มื้อหนึ่งจะว่าจักคนครับ เข้าไปของผู้ใดก็กดถูกใจ คอมเมนต์ให้ตลอดครับ เบิ่งให้ทุกจบคลิปจบนาทีตลอดครับพี่น้อง แต่ว่ายอดวิวของเฮานี่แหล้วน้อยหน่อยคักหน่อยคักหน่อยเนี่ย น้อยจนแทบบ่อยากสิเฮ็ดต่อแล้วล่ะครับนี่ แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆ ครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ค่าได้เปิดสร้างรายได้กับเพิ่นครับ ค่าได้มีรายได้ เห็นพี่น้องมีรายได้ เห็นพี่น้องได้เห็น ได้อิหยังก็พี่น้องได้จากซุปเปอร์แตงไหมครับ โอ้ ผมก็ดีใจนะนะครับเด้อ เดี๋ยวซุมื้อผมก็สิไปแบบนั้นคือกันละ นี่ก็ดันเจ้าของไปก่อน เพราะมื้อหนึ่งก็อยู่แต่ร้านที่นอนพี่น้องครับ บ่ค่อยได้ไปออกไปทางไหนครับ แต่ว่าถ้าผมออกจากร้านผมก็ต้องปิดร้านนะครับ นี่บ่มีผมอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ปิดร้านบ่อยหลายบ่ดีครับ บ่เป็นผลดีเด้อล่ะ ค่าลูกค้าเข้ามา เอ้า ยามใด มายามใดก็คือปิดแต่ร้านแต่เนาะ ไปมาเขาก็ไปร้านอื่นนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้มีร้านนี้ร้านเดียวพี่น้อง แล้วก็ละแวกนี้ของผมร้านน้อย น้อยที่สุดครับ ล็อกเดียวน้อยๆ หนึ่ง มื้อนี้ก็เกือบได้ผืนหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปเอามา ก็สิโอกาสหน้าพรรคพวกก็สิมาอุดหนุนกันอยู่ดอกครับ แต่มื้อนี้ก็บ่สะดวกกันปานใด พรรคพวกก็มายามทัก มาถามข่าว มายามข่าวอยู่ เป็นจั่งใดแหน่ สุขสบายดีบ่เอ้ย ว่าซั่น อาจจะปรับทุกข์กันหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง กับหมู่พวกก็ได้ โอเค เริ่มขึ้นหม่องที่เจ้าของร้านแล้วครับพี่น้อง ก็ถ่ายให้เบิ่งคลิปหลายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อเนาะ มื้อหนึ่งผมบ่ได้ไปไสอีหลีครับ ถ้าบ่ได้ไปรับลูก บ่ได้ไปส่งลูก ถ้าบ่ได้ไปส่งที่นอนลูกค้าก็แทบบ่ได้ไปไสเลยครับนี่ ออกไปซื้อของกินก็ฟ้าวไปฟ้าวมาครับ ออกไปฟ้าวมา ย้านลูกค้าเข้าร้านครับ ฝากพี่นกไว้ก็เกรงใจเพิ่นครับ ไปโดนหลาย เอา มายัง สาลิกาก็เริ่มเข้าฮังแล้วครับ เอา เดี๋ยวไปถ่ายหมาพี่นกก่อนครับ เอา มาเห่ารัดกันเลยที มา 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 เดี๋ยวถ่ายให้ โอ้ย พาโกโก้เข้าคลินิกมื้อนี้ เพิ่นรู้เพิ่นจะได้ฉีดยาโตสั่นมาเลยครับนี่ สั่นดืดๆๆ พอต้องกอดเอา โกโก้น้อย มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา มาเร็ว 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 เอา อีหยังวะ <laughs> เฮ้ย บ่แน่จริงนี่หว่า หาเรื่องให้แม้กระทั่งหมาพี่น้อง เอา เอาจังได๋ เอา พวกเขาสินี่เขาย่างขึ้นมา บัดย่างหนีเสยหมาน้อยก็ได้ ไปแกล้งหมาน้อยจักหน่อยครับพี่น้อง มานี่เร็ว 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 พอดีเพิ่นปล่อยมาออกมาขับถ่ายครับ มาหน่อย โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เห็นร้านของเพิ่นนี่เขาอยากได้แท้เนาะพี่น้อง ร้านที่นอนของผมซ้ำนี่ก็ถือว่า ชั่วชีวิตหนึ่งก็เอาแล้วล่ะพี่น้องเนาะ โอ้ ฝันค้างโพด <laughs> บ่มีปัญญาเฮ็ดได้ดอกครับนี่ โอ้ย คุณหมาก็ได้ย่างหนีจ้อย ว่าสิมาถ่าย ตัวกันขึ้นมาตัวคุณหมานี่แหม พอดีผมกล้าบักฮุ่งไว้เด้พี่น้อง กล้าบักฮุ่งไว้หลายต้นอยู่ครับ บักฮุ่งที่ว่าพันธุ์ยาวๆ พี่น้อง ก็เลยเอามาปลูกครับ บ่ได้เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ นี่ครับ ติดแล้วครับ นี่ติดแล้ว ติดแล้วครับ ฝีมือกล้าผม บักฮุ่งสุกเด้อพี่น้อง ผมเอาเม็ด เอามากล้าใส่ กล้าใส่กะละมังครับ เอากะละมังแล้วเอาดินอยู่หลังบ้าน อยู่คอกไก่มาใส่ครับพี่น้อง โอ้ งามดีขนาดครับ ติดแล้วล่ะ แต่ว่าต้นตายก็มีครับ ต้นตายก็ซ่อมเอา ติดแล้วครับนี่ ติดแล้ว ติดแล้ว เอา จักหน่อยก็สิได้กินบักฮุ่งแล้วครับพี่น้อง แม่นปลูกบักฮุ่งหน้านี่สิได้ แต่ต้องหมั่นหดน้ำด้วยเลยครับผม หดน้ำเช้าแลงเลยครับ เพราะว่าอากาศร้อนครับโพด ยังเขาตายครับ ตัวนี้ก็น้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ เลยพี่น้อง น้อยๆ นี่ ต้นบักฮุ่ง นี่ครับ อันนี้ผมเพิ่งเอาออกมาเมื่อเช้าครับ มาซ่อม ต้นนี้สองต้นเลย ต้นนี้ซ่อมครั้งที่สามนะครับนี่ บ่รู้ว่าดินตรงนี้เป็นหยังเด้อพี่น้อง เบิ่งซ่อมครั้งที่สามเขาสิตายบ่ครับ นี่ อันนี้ข่าผมเอามาปลูก ข่าก็แตกยอดแล้ว นี่ครับ นี่กะเพรา นี่ตะไคร้ครับ นี่แหละ นี่ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ อยู่หลังร้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เอ้า นี่ดิพี่น้อง นี่แหละครับ จักหน่อยก็สิเอาไปเก็บกินนะเขานี่ กินกับพริกเกลือนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เปรี้ยวปากขนาดนั้นนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่พี่น้อง ส่ำนี้กำลังกินครับ นี่พอกินอันนี้ สองหน่วยนี่ แต่พุ่นยังสิอ่อนโพดครับ หรือว่าพอกินเลยพี่น้อง ผมก็บ่ถนัดปานใดครับของพวกนี้ แต่อันนี้ก็แซ่บดี มะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้ผมหลังจากที่น้ำที่ซักผ้า น้ำที่ล้างจานเนี่ย ผมจะเอามาหดเขาเรื่อยเลยพี่น้อง หดเขาเรื่อย เขาก็เลยได้ออกดอก ออกต้น ออกหน่วย ออกนี่ครับ หน่วย โอ้ ซั่นก็แทบจะเฉาแล้วล่ะครับ เพราะว่าแถวนี้มันแห้งแล้ว ผมจะหดน้ำเช้าแลงนะครับ หดน้ำเขาเช้าแลง เอา มืดแล้วตอนนี้พี่น้อง มืดแล้ว เดี๋ยวขอเก็บเวลาอีกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ แต่เบิ่ง พาจะชมบรรยากาศอีกจักหน่อยก่อน เอาจัก 2 นาทีก็กว่าครับ พอดีว่าเมื่อกี้ว่าสิมาเล่นกับหมาน้อย หมาน้อยก็เข้าบ้านจ้อย แล้วก็เศษอาหารเนี่ยพี่น้อง ตรงนี้เด้อ อันเวิ้งนี่ผมสิเอาเศษอาหารมาสาดนะครับ ทีแรกผมว่า เอ๊ะ คือเห็นนกกระจอก นกเอี้ยงหลายๆ ผมก็เลยเอาเศษอาหารมา เอาเศษอาหาร เอาพวกข้าวที่ว่าเฮาบ่ได้กินพี่น้อง เอาเศษอาหารมาโยนครับ สังเกตเบิ่ง โอ้ นกเอี้ยง นกอันกระจอกมากินหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าเข้าใกล้เขาบ่ได้ครับ เข้าใกล้เขาบ่ได้เลย ผมจะมาจอบถ่าย ฮอดอีกาก็มากินนะครับนี่ เพราะฉะนั้นผมเอาขนมเส้น ไอ้นี่ก็ส้มตำแม่เป้มาสาดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยสาดวางนี่แหละ ผมว่าผมสาดวางนี่แหละ บ่ยังแล้วครับ บ่เห็นจักอันแล้ว แสดงว่าเขาก็มากินตลอดครับ ถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวพี่น้อง ให้เขาได้มีอาหารกินครับ ปกติผมสิเอาเศษอาหารใส่ถุงแล้วไปทิ้งถังขยะนะครับ เห็นนกหลายๆ เอ๊ะ เอามาสาดให้นกกินก็ได้แหม เขาก็มากินอีหลีครับพี่น้อง บ่เหลือครับ เศษส้มตำบ้านร้านแม่เป้นี่เกลี้ยงตับแล้วนี่พี่น้อง บ่มีจักหน่อยนะครับนี่ บ่มีจักหน่อยเลย แต่ที่ผมสังเกตที่มีนกกระจอกนะครับ บางที่ผมสาดส้มตำแล้วมีนกกระจอกกับนกเอี้ยงมา กับนกเขา นกเขาก็มีครับ แถวๆนี้นกหลายอยู่ครับพี่น้อง มีฮอดกา นกกระปูดครับ เขาเจ้าถือว่านกหลายแหละ เพราะว่าแถวๆนี้เขาเจ้าก็สิบ่กินกันนะมั้งครับ นกเขาชวา นกเขาใหญ่นี่เต็มเลยครับนี่ หลาย ถือว่าหลายเลยแหละครับแถวๆนี้ นกเอ็นพิราบไปแฮงหลาย เอา มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ก็ส่งกำลังใจพี่น้องนะครับเด้อ ผู้ใดผ่านแล้ว ผู้ใดเปิดสร้างรายได้แล้ว ได้ซุปเปอร์แตงซ์หยังแล้วก็ดีใจนำพี่น้องนะครับเด้อ แต่ผู้ใดยังบ่ผ่านก็สู้ต่อไปพี่น้องเนาะ ผมก็ว่าสิล้มเลิกตั้งหลายเทื่อแล้วพี่น้อง ก็สู้กันไปครับ ให้กำลังใจเจ้าของแล้วสู้ครับ สู้ใหม่ ถึงยอดวิวช่วงนี้ก็น้อยก็ซ่างมันเถอะพี่น้อง เดี๋ยวสักมื้อก็สิเป็นของเฮาแหละครับเนาะ เดี๋ยวสิเป็นของเฮาสักมื้อแหละครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ค่ำแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ สู้ๆเด้อพี่น้อง สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อครับเด้อ สู้ๆเด้อครับ สู้ๆไปนำกัน เคียงบ่าเคียงไหล่ไปนำกันครับพี่น้อง สำเร็จไปนำกันครับผม ครับ สวัสดีครับ